ใครที่ชอบกินขนุนยกมือขึ้นหน่อยค่ะ เพราะว่าขนุนเขามีความหวานมีความหอม กินแล้วอารมณ์ดี แต่รู้ไหมคะ ขนุนสีสวยสีเหลืองและขนุนสุกแบบนี้ เป็นที่ชอบของใครบางคน แต่เป็นตัวกระตุ้นของโรคบางโรคให้กำเริบได้โดยไม่รู้ตัวเลยนะ และวันนี้เรามาดูกันชัดๆเลยค่ะ ว่าคนที่เป็นโรคอะไรบ้าง ที่ห้ามกินขนุนสุกโดยเด็ดขาด และทำไมผลไม้ที่ดูดีแบบนี้นะคะ จึงเป็นภัยเงียบได้ เขาบอกกันว่าขนุนสุกหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยให้น้ำตาลถึงยี่สิบกรัมเลยทีเดียว แถมยังมีโพแทสเซียมที่สูงมากด้วยค่ะ ซึ่งคนทั่วไปอาจจะไม่เป็นอะไรเลย แต่สำหรับโรคสามโรคเหล่านี้นะคะ ต้องควรระวังอย่างมากเลย มีโรคอะไรบ้าง หนึ่ง โรคเบาหวาน สอง โรคไต สาม โรคอ้วนหรือว่าไขมันพอกตับค่ะทำไมคนที่เป็นโรคเบาหวานทานไม่ได้นะคะ ก็คือน้ำตาลในขนุนสุกเนี่ยเยอะมาก พอน้ำตาลพอเรากินเข้าไป น้ำตาลในเลือดก็จะพุ่งทันทีค่ะ และโรคไตทำไมทานไม่ได้ ขนุนมีโพแทสเซียมที่สูงมากทำให้ร่างกายดูดซึมโพแทสเซียมออกไม่ได้ ก็จะเสี่ยงทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะ ต่อด้วยโรคอ้วนหรือไขมันพอกตับ น้ำตาลเป็นฟรุกโตสนะคะ ในขนุนก็จะเปลี่ยนกลายเป็นไขมันค่ะ สะสมในร่างกายได้เลย ถ้าคุณเป็นกลุ่มหนึ่งที่เสี่ยงนะคะ ที่พูดถึงนี้ไม่จำเป็นต้องทานขนุนเลยนะคะ เพราะว่าอันตรายค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากว่าอาหารทุกอย่างนะคะ มีคุณและมีโทษอยู่ในตัวค่ะ เราจะต้องรู้ทันอาหารที่เรากินเข้าไปในร่างกายของเรา และถ้ากินเข้าไปเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นพิษได้เลย และครั้งต่อไปค่ะ ถ้าคุณจะหยิบขนุนสุกเข้าปากลองถามตัวเองสักนิดนะคะ ว่าร่างกายเราพร้อมหรือไม่ เป็นยังไงคะ ดูคลิปนี้ตั้งแต่แรกจนถึงจบนะคะ และใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สาระดีๆเคล็ดลับดีๆที่ช่องของเรามีมาฝากทุกคน กดกระดิ่งแจ้งเตือนรอไว้เลยนะคะ เดี๋ยวรอชมต่อในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ